Picky ปังปิ้งกะมังค่ะ ปัจจุบันอายุจะ 49 แล้ว มิถุนายนนี้ก็ 49 น้ำหนัก 60 นะคะ จากเมื่อก่อนเคยน้ำหนัก 78 กิโลนะคะ รูปที่นำมาให้ดูจะเป็นรูปปัจจุบัน สลับกับรูปเมื่อก่อนนี้นะคะทุกคน ทำไมเราถึงหยิบประเด็นนี้มาพูด ตอนที่เราไลฟ์สดมีหนูคนนึงถามเรามาว่า แม่คะเคยด่าเคยบ่นเคยว่าใคร เคยหงุดหงิดเคยโมโหไหมคะ จะเหลือเหรอคะ <laughs> เราน่ะ เมื่อก่อนนี้เมื่อย้อนไปเมื่อตอนก่อนที่เรายังไม่มาทำงาน ยังไม่มาขายของไม่ใช่ยังไม่ทำงาน ตอนนั้นเราทำอยู่กันตนา แต่ ก่อนที่เรายังไม่มาขายขนมปังปิ้ง หนูๆทุกคนเอ้ย เราเนี่ยศูนย์รวมครบวงจรเลยนะจะบอกให้ ทั้งปากหมาทั้งพูดมาก ทั้งบ่นทั้งด่าทั้งว่าทั้งหงุดหงิด ทั้งเอาแต่ใจทั้งขี้เมา ดูดบุหรี่วันหนึ่ง3ซอง4ซองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่กับเรา ใครมาเข้าใกล้เรานะ เราด่าหมดเลยทำอะไรไม่ถูกใจเราเราก็ด่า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 แล้วเราก็ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นเลยนะ นี่แหละสูงครบวงจรของเราเลย แต่ทำไมเราถึงเปลี่ยน เพราะชีวิตมันวนลูปนะคะ เราทำพฤติกรรมแบบนี้ กับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ของเรา ทั้งที่เรารักเขามากๆ แต่เราทำแบบนี้ให้กับเขา เราไม่สนใจอะไรเลย สิ่งที่มันวนลูปเนี่ย มันวนลูปทุกอย่างเลยนะ มันทำให้เรานอย มันทำให้เราเครียด มันทำให้ชีวิตของเราไม่ไปไหนมาไหน พอเราตัดสินใจ นะคะทุกคน เราตัดสินใจเราต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่อยากใช้ชีวิตวนลูป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแม่ของเราเรารักแม่เรามาก เราอยากเป็นคนที่มีแต่ความทนุถนอม มีแต่ความรัก มีแต่การทุกสิ่งทุกอย่างให้กับแม่ ให้กับทุกคน ให้กับสังคม ให้กับเพื่อนมนุษย์และโลกใบนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเปลี่ยนได้ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ค่ะ เราเปลี่ยนตัวเราเองได้ เราจึงทำทุกวิถีทาง ทุกวัน สิ่งไหนที่เราโอเคเราไปต่อ ก่อนนอนเรามาคัดกรอง สิ่งนี้เราทำพฤติกรรมอะไรไป หรือเรามีสติอยู่สิ่งนั้นตลอดเวลา มีสติอยู่กับลมหายใจ มันจะมีนางฟ้ามีปิ๊งแวบอยู่ในตัวเราที่คอยดูแลเรา คอยเตือนสติเราเวลาที่เราทำอะไรไม่โอเค จริงๆนะคะทุกคน สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารักเราเมตตาเราใส่ใจตัวเราเองมากๆ จากเมื่อก่อนเราน้ำหนัก 78 กิโล เราเปลี่ยนตัวเอง ปัจจุบันเราน้ำหนัก 60 กิโล เราก็อยากจะบอกว่าทุกคน เราเปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งภายนอกและภายใน มันขึ้นอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่า ถ้าเราตั้งใจและเป้าหมายเราชัดเจน อะไรอะไรเราก็ทำได้ อย่างการขายขนมปังปิ้งเมื่อก่อน เราไม่เคยทำมาก่อนเลย พอเราตั้งใจทำ เราก็ทำได้ เราก็พัฒนาทุกวันทุกวันทุกวัน ระยะเวลามันไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์หรอกค่ะ มันอยู่ที่จังหวะ ถ้าเราสม่ำเสมอกับสิ่งนั้น เมื่อถึงเวลาถึงจังหวะถึงโอกาสที่เหมาะสม โลกจะจัดสรรสิ่งที่ดีๆให้กับเรา จักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีให้กับทุกคนที่รักและมอบสิ่งที่ดีๆให้กับโลกใบนี้เช่นกันค่ะ ขอบคุณการตั้งคำถามที่ทำให้เราย้อนคิดว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงได้เปลี่ยนไป ไม่ต้องอะไรมาก พอเราตัดสินใจเปลี่ยนใช่ไหมคะทุกคน ทั้งภายในและภายนอกของเรามันก็เปลี่ยนไปโดยเห็นได้ชัด หน้าตารูปร่างพฤติกรรมการกระทำแบบนี้ตลอด เราแค่อยากจะบอกให้กับทุกคนรู้ว่า ลองสิคะ ลองเปลี่ยนสิ่งที่ไม่โอเคในตัวเรา วันละเล็ก วันละน้อย สะสมสะสมไปเรื่อยๆ สะสมสะสมจนเป็นนิสัย เป็นความเคยชิน ของการคิดแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งไหนที่มัน toxic สิ่งไหนคนไหนที่มันไม่โอเค ตัดให้หมด กล้าตัดกล้าเปลี่ยน คุณกล้าเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ด้วยสิ่งที่ดีๆ โลกก็จะเปลี่ยนแปลงให้กับสิ่งใบให้กับคุณเช่นกันอย่างที่เราพูดไป เราย้ำนะคะ คิดดีความโชคดีตอกย้ำตัวเองสม่ำเสมอ แบบซาบซึ้งใจ เพื่อผู้หญิงคนนี้คนที่เรารัก เพื่อคนที่คุณรัก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเราเอง ทุกคนคะ ทำเพื่อเขา ทำเพื่อตัวเรา พอความรักความเมตตามันมีมากมายเอ่อล้นน่ะ มันจะทะลักออกมาแล้วคุณก็จะให้กับโลกใบนี้ ให้กับทุกคนโดยอัตโนมัติแบบซาบซึ้งใจ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย เหมือนที่เราได้รับอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจักรวาล มอบปาฏิหาริย์ในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ให้กับโลก ให้กับตัวเอง เราเป็นคนโชคดี เราเป็นคนดวงดี เราผู้มีวาสนาที่ดีมากๆ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่จัดสรรสิ่งที่ดียอดเยี่ยม ให้กับเรา ขอบคุณจักรวาลนี้ ขอบคุณนะคะ เมื่อวานที่คิดว่าเป็นวันที่ดีอยู่แล้ว ขอให้วันนี้พรุ่งนี้และทุกวันเป็นวันที่ดี มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะทุกคน โชคดีดวงดีวาสนาที่ดีต่อกันที่เราได้มาเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า แต่ละคลิปของเราอาจจะยาวนิดนึงนะ แต่เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เราตั้งใจทำกันได้นะคะทุกคน มันอยู่ที่เราพร้อมที่จะเปลี่ยนไหม เริ่มวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า
ยิ่งเห็นยิ่งดูรูปก็ยิ่งรักตัวเองมากๆ ภูมิใจในตัวเองมากๆ ขอบคุณนะคะ ตัวฉันเอง Picky ปังปิ้งกะมัง เธอเก่งมากๆนะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกๆการสนับสนุน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง